เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมา วิเคราะห์นะครับผมตู้กาชานะฮะทางด้านของ <laughs> บาด็อกนะฮะผมว่า มันน่าเปิดหรือว่ามันควรจะข้าม นะฮะจริงๆต้องบอกว่าแค่เห็นแบบตู้ตัวละครแล้วก็พอแบบรู้ชะตากรรมแล้วนะว่าควรจะทำอย่างไร นะฮะผมขอพูดถึงในส่วนของความสามารถของบาด็อกที่ผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะ ดีนะครับนั่นก็คือการมองเห็นท่าไม้ตายและก็การเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมอาจจะไม่พูด ความสามารถของเขาทั้งหมดนะแค่จะพูดแค่นิดเดียวพอนะครับเพราะว่าเรามันเป็นตัวละครที่ผมมองว่า มันไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าของมันต้องมีถ้าคุณไม่อวยจริงๆนะครับบอกอย่างนี้เลยนะครับความสามารถที่ชอบของบาด็อกก็คือเรื่องของการ เปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมเปลี่ยนลูกแก้วแล้วก็มองเห็นท่าไม้ตายศัตรู5 turn นะครับแต่ต้องมีตัวละครที่ชื่อโกคูนะครับหรือมีตัวละครที่ชื่อว่าฟรีเซอร์เป็นศัตรูนะก็ค่อนข้างที่จะ น่าจะมันไม่ใช่น่าจะง่ายมันหาง่าย มากๆเลยความสามารถนี้เพราะว่า บาด็อกผู้นำเป็นโกคูแฟมิลี่ถูกไหมเราก็คงจัดมันไปอยู่ในทีมโกคูแฟมิลี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสามารถในการมองเห็นท่าไม้ตายกับเปลี่ยนลูกแก้วอ่ะมันจะได้ใช้อย่างแน่นอนแล้วก็ ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับกับเกมสั้นๆเนี่ยบาด็อกค่อนข้างที่จะเก่งโคตรๆเลยนะครับแล้วก็ตัวของมันเองอ่ะ ยิ่งกินลูกแก้วสีรุ้ง ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปด้วย เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับสำหรับบาด็อก ส่วนอื่นผมก็เฉยๆนะทีมที่ไปได้ก็เพียวไซย่าโกคูแฟมิลี่ ประมาณนี้ที่ทำให้บาด็อกแข็งแกร่งนะครับพูดถึงบาด็อกหมดแล้วถ้าถามผมว่าควรข้ามไหม สำหรับผมไม่เปิดดีกว่าข้ามดีกว่านะครับแล้วเรามาดูลูกทีมอ่ะไม่ลูกทีมเลยมาดูข้างตู้เราจะพบเลยว่าโอ้โห ข้างตู้ที่มันขึ้นแบนเนอร์มามันมีเบจิต้า เบจิต้าโบลี่แล้วก็เพื่อนของบาด็อกอะหรืออะไรมันชื่ออะไรนะคือถามว่าเบจิต้า2ตัวนี้เก่งไหม เบจิต้าสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถ้าไปเล่นด่านยากๆอะไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเอาไปเล่นด่านพวก Extreme Super Battle Road อะไรพวกนี้ยังพอเล่นได้นะครับเพราะมันมี stun นะครับแต่เบจิต้าสีม่วงเนี่ย ยังมีงานได้ทำอยู่ในบางด่านแต่ก็ไม่เยอะแล้วนะครับคือถ้าไม่อวยจริงๆอะถ้าไม่อวยป่าเบเหมือนผมจริงอะแนะนำให้แบบไม่ต้องเปิดเลยส่วนโบลี่ก็ ค่อนข้างแบบเก่าไปแล้วอะเหมาะกับบางด่านเท่านั้นเองด่าน ยากๆไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า stack ไม่ทัน ตายก่อน ถ้าเกิดคุณต้องเปิดโบลี่ประมาณเกือบดาวรุ้งอะถึงจะเล่นได้นะครับผมมีเบจิต้าดาวรุ้งไงมันเลยพอเอาไว้เล่นอย่างด่านยากๆไหว นะครับผมเลยมองว่าตู้เนี้ย เป็นตู้ที่เหมาะสมที่จะข้ามที่สุดแล้วนะตอนนี้เพราะเราดูข้างตู้กับตัวของบาด็อกเองอะมันไม่จำเป็นจะต้องมีขนาดนั้นและด้วย แคทโกคูแฟมิลี่ตัวเก่งๆค่อนข้างเยอะนะฮะบอกเลยว่าตัวเก่งค่อนข้างเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นอะตู้เนี้ย เหมาะสมที่สุดแล้วที่คุณจะข้ามแล้วข้างตู้มันไม่ ข้างตู้มันไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลยอันนี้พูดจริงๆนะเพราะฉะนั้นผมมองว่า ถ้าอยากจะเปิดจริงๆก็ <sighs> ลองก็ได้ครับ25 เม็ดเนาะลองก็ได้แต่ผมก็ยังมองก็ยังคิดอยู่ดีว่าเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับมันเลยเป็นตู้ที่ผมมองว่าข้ามดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ หรือผู้เล่นเก่ายังไงผมก็เชียร์ให้ข้ามนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยว มันจะต้องมีตู้มาดักเรามากกว่านี้เข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะมีตู้มาอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ ข้ามตู้นี้ไปได้จะดีมากแล้วลองไปเปิดตู้ถัดไปดีกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีขนาดนั้นเลยอะคือผมไม่เคยเห็นใครเอาบาด็อกไปเล่น ในโหมด challenge ยากๆเลยนะอันนี้ต้องบอกตรงนะและยิ่งคุณเปิดได้มาแค่ตัวเดียวเนี่ย มันยิ่งไม่ได้เก่งไม่ได้แบกอะไรกว่านั้นมันต้องเปิดประมาณแบบ2ตัว3ตัวเพื่อปลดเส้นทางหน่อยคือถ้าบาด็อกไม่ปลดเส้นทางอะผมมองว่ามันเฉยๆมากๆเลยนะ ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากเปลี่ยนลูกแก้ว นะเพราะฉะนั้นผมมองว่า ด้วยแคทโกคูแฟมิลี่อะเนาะอย่างที่บอกอะคือแคทโกคูอะมันมีแต่ตัวเก่งๆนะ แล้วบาด็อกถามว่าจะไปยืนตรงไหนก็ ตอบยากครับอันนี้พูดจริงนะตอบยากมากถ้าไม่ตายก็บู๊พลังโจมตีพลังป้องกันแค่นั้นเองอย่างที่บอกคือสิ่งที่ชอบที่สุดคือ การเปลี่ยนลูกแก้วนะครับแล้วก็มองเห็นถ้าไม่ตายอันนี้ผมมองว่าเทพสุดแล้วส่วนตรงอื่นผมก็มองว่า ฮะ <laughs> เนาะก็ขอโทษแฟนคลับบาด็อกด้วยแล้วกันนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมมาผมมองว่าเราควรจะข้ามดีกว่านะครับไม่ควรเปิดเลยเก็บไปรอครับไปรอ8ปีเลยนะแต่8ปีถามว่าเฮ้ยพี่มันนานไปหรือเปล่า8ปีอะถ้าจะมองไปแล้วมันนานมันก็นานจริงๆแหละนะแต่ว่า ผมมองว่าเราข้ามไปก่อนได้แล้วเรารอไปเปิดตู้ก่อนที่จะถึงบาด็อกอะผมไม่มั่นใจว่าตู้หยำฉา มันจะ มาก่อนสิตู้หยำฉามันจะต้องมาก่อน8ปีถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมว่า เราเก็บเพชรไปเปิด <laughs> เอาตรงนะเอาเพชรเนี่ยที่คุณเปิดบาด็อกอะไปเปิดหยำฉาผมว่าแม่งดูดีกว่านะหยำฉาเก่งในระดับหนึ่งเลยนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงนะหยำฉามันใช้ได้เลยนะ <laughs> ไม่รู้สิผมรู้ว่าบาด็อกกับหยำฉาแม่ง พอๆกันอะเนาะแล้วก็หยำฉาดูแบบ มันก็ดูแบบยังไงอะมันดูเหมือนมันดูดีอะแต่บาด็อกก็ไม่ได้บอกว่าบาด็อกกากนะแค่บอกว่ามันตู้ หลังตู้อะมันไม่มีอะไรที่แบบดึงดูดเราได้เลยผมแนะนำเลยว่าข้ามดีกว่านะครับสำหรับผมเนาะผมมองว่าเรารอไปดูตู้ข้างหน้าหรือว่าเรารอให้แบบ หลุด spoil ตู้หน้ามาดีกว่าแล้วเราค่อยตัดสินใจเราอย่าเพิ่งรีบไปเปิดเลย เนาะอย่าเพิ่งรีบเปิดเลยสำหรับผมเนาะอย่างที่บอกย้ำอีกทีผู้เล่นหน้าใหม่ รวมถึงผู้เล่นเก่าด้วยผมก็แนะนำว่าผมว่าผู้เล่นเก่าเขารู้อยู่แล้วเขาข้ามอยู่แล้วครับตัวแบบนี้เนาะส่วนผู้เล่นหน้าใหม่อะ ที่กำลังรอเพชรแล้วแบบจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อตัวนะผมแนะนำให้ข้ามนะฮะก็ ส่วนสุดท้ายเลยถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคลับบาด็อกนะคุณเปิดไปเลยครับคุ้ม นะครับถ้าคุณเป็นแฟนคลับคุณเปิดเผยยังไงก็คุ้มครับไม่มีใครบอกได้ดีเท่ากับตัวคุณแล้วนะครับเหมือนกับที่ผมเป็นแฟนคลับป๋าเบ้เนี่ย ผมชอบผมเลยเปิดดาวลุงผมก็ชอบเล่นนะถึงแม้ว่าตอนนี้งานมันไม่ค่อยมีเนาะแต่ผมก็เปิดเพราะผมชอบไงเปิดจนดาวลงนะครับผมเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ตู้กาชาบาด็อกว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีนะผมก็ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเนาะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับก็ลองเก็บไป พิจารณาดูนะครับก็อย่างน้อยถ้าเกิดมันช่วยเพื่อนๆได้สัก 1% 2% ก็ดีนะครับผมโอเคเหมือนเดิมครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม